สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการตั้งตู้กัน เพื่อนๆ หลายคนคงเคยเจอปัญหาเวลาตั้งตู้ใหม่ใช่ไหมที่ปลาที่เราเพิ่งซื้อมาเนี่ยดันมาป่วยซะได้ แต่ปัญหาแบบนี้จะหายไป ถ้าเราเตรียมตู้หรือเตรียมที่อยู่ของน้องปลาเนี่ยให้ปลอดภัยหายห่วงตั้งแต่ต้น เราต้องมาดูกันก่อนว่าปัญหาการตั้งตู้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ปัญหาคลอรีน คลอรีนในน้ำเนี่ยมีมากเกินไปจะส่งผลให้ปลาป่วยได้ ต้องลดคลอรีนในน้ำก่อนน้ำถึงจะพร้อมเลี้ยงน้องปลาได้สองปัญหาเรื่องระบบนิเวศที่ยังไม่เซ็ตตัว เพราะถ้าระบบนิเวศไม่ดี ทั้งปลาและก็ต้นไม้น้ำก็จะไม่เจริญเติบโตได้เท่าที่ควร สาม ปัญหาตะกอนในน้ำ ถ้ามีตะกอนในน้ำมากเกินไป ปลาก็จะว่ายน้ำไปมาในน้ำที่มีตะกอนฝุ่นต่างๆเนี่ยเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้ปลามีอาการป่วยตามมา แถมน้ำยังดูขุ่นแล้วก็ไม่สวยอีกด้วย แต่ปัญหาหลักๆที่กวนใจนักเลี้ยงมือใหม่จะหายไป แค่มี Seachem Headstart สุดยอดน้ำยาตั้งตู้ปลาและไม้น้ำประกอบด้วยน้ำยาสามชนิด Seachem Clarity ลดตะกอนในน้ำช่วยทำให้น้ำใสเร็วขึ้น Seachem Prime ลดคลอรีน แอมโมเนีย ไนไตรท์และไนเตรตเพิ่มความปลอดภัยให้ปลา Seachem Stability น้ำยาสร้างจุลินทรีย์ ช่วยสร้างระบบนิเวศที่ดีในตู้ปลาและตู้ไม้น้ำ อยากให้น้องปลาที่เรารักเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆ ก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับพวกเขานะ สนใจเนี่ยก็ทักมาสอบถามได้ที่ Facebook PCN Marketing and Distribution ได้เลยนะ หรือ แอดไลน์ แอท พี ซี เอ็น underscore shop ได้เลย